ดีใจเหมือนกันค่ะ
พี่เนี่ยอุ้ยไม่ทราบ
อุ้ย สวยค่ะ
ไว้สา
วันนี้มาทำอะไรคะ
อะไรนะ
วันนี้มาทำอะไรคะแม่
โอ้ย
แม่อย่าวีน
เสลียง
แม่อย่าวีน
เสลียงพี่ชูมาพอดี
นะคะควายจริงๆอีเนี่ยนะคะมึงดึงเบาๆหน่อยเทป
ใจเย็นๆค่ะโอเคค่ะโอเค
นะคะเพราะฉะนั้น ทำกูเบาๆหน่อยอีนี่กูสอนไม่รู้จักจำจริงๆควายจริงๆโง่
โอเค
นะคะ
แล้ว
ทำเบาๆหน่อยมึงรู้จักไหมคำว่าเบาๆอ่ะ
จ้า สวยละแม่เนี่ยสวยโอเคเลย
โอ้ยความสวยก็สวยอยู่แล้วแต่มึงอะเบาๆหน่อยหัวกูจะพังอีดอกทอง
โอเคค่ะ
วัน
โอเคแม่
ออกแถลงการในนามของพระมหาเทวีเจ้าแห่งเมืองทิพย์ครานี้ข้าต้องมานั่งว่าราชการแทนเจ้าพี่เพื่อจะอวยยศแต่งตั้งเจ้านางหลวงองค์ใหม่ขึ้นดำรงพระยศเป็นพระนางพุ่มทอง29พุ่มทองแทนอีตองนวลและก็อีทิพย์เพราะฉะนั้นในการนี้นะคะขอให้เจ้านางเต้เป็นเจ้านางหลวงของเมืองทิพย์มีประดับพุ่มทอง29พุ่มทองเครื่องราชบรรณาการเชี่ยนหมากพลูพร้อมเพราะฉะนั้นนะคะขอให้กิจการแล้วก็น้องเต้ทำการอันใดก็ขอให้ปังปุริเยตลอดไป number one นะน้องนะ number one ค่ะขอให้ happy birthday โชคดีตลอดไปค่ะปังปุริเยค่ะ
ขอบคุณ ขอบคุณค่ะแม่
หากว่าใคร คนนั้น เป็นคนดีและรักเธอ อยู่กับเธอ ทำเพื่อเธอได้ทุกอย่าง
ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์แม่ไปแทงหวย22ปรากฏว่าชาวเมืองทิพย์ถูกกัน
อ๋อ
โอ้ย
ก็ที่
เออ
<laughs> ที่หนูบอกไงวันนี้อะแม่
ใช่
แล้วไม่ได้ซื้อเหรอ
ไม่เพราะว่า เลขรถนั้นน่ะมันเป็นป้ายแดงเก่า
แล้วรถไฟที่แม่นั่งมาก็22นะ
นั่นน่ะ เออ โอ้ย
แม่
อยู่กับปกติตามมานานนี่แหละ
แม่จำได้เลยก็ตีนมกับตูลมทุกคน
อ่า
ใช่ไหมใช่เอกชัยไหม
เออไม่ใช่
เอ็มชัย
นะ เออ
ไม่จริงเอ็มชัยฉันรู้จัก
เออฉันรู้จัก
แก้หน้ามาพี่กบกินข้าว